สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปของชาวธาตุลมนะคะ คนที่เงียบนิ่งไปนะคะเขาคิดถึงเราไหม เขาทำอะไรอยู่ ธาตุลมมีราศีตุล ราศีกุมนะคะ แล้วก็ราศีเมถุน อันนี้หมอมินอ่านทางโหราศาสตร์ไทยนะคะทุกคน หมอมินอยากให้คุณดูเป็นแนวทาง ดูเป็น guideline เนาะ เพราะว่ามันดวง ดวงนี้มันเป็นดวงรวมนะ คงไม่สามารถไปตรงกับทุกคนได้นะคะ ตรงนี้ แล้วไพ่ยังอ่านสลับกันได้ด้วย มารับชมรับฟังนะคะ หนึ่งถ้วยนะคะ ตรงนี้นะ The Empress The Lover นะคะ ห้าถ้วย หนึ่งดาบนะคะทุกคน อันไหนถือเหรียญนะคะ Emperor Hierophant เก้าถ้วยนะคะ Queen ถือไม้เท้า สิบถ้วย The Devil แปดไม้เท้านะคะ เอ่อ มาดูกันคุณคุยกับใครบ้างธาตุลม หนึ่งถ้วยนะคะ ก็คือธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก หนึ่งดาบ ธาตุลม ตุลกุมเมถุนด้วยกันเองนะคะ The Empress คนเกิดวันศุกร์ Hierophant พฤษภลัคนาพฤษภ Queen ถือไม้เท้าธาตุไฟเมษสิงห์ธนู The Emperor ราศีเมษลัคนาเมษเป็นคนต่างชาติก็ได้นะคะ The Devil มังกรลัคนามังกร เมถุนลัคนาเมถุน แล้วก็อันนี้ Knight ถือเหรียญคือธาตุดินกันพฤษภมังกร มาตรงนี้ ที่ผ่านมาคุณดูนะคะ ห้าถ้วย เวลาเราเศร้า คือบางคนทำความรักคุณพัง สิบเหรียญ หมอเชื่อว่าบางท่านคบกันนานแล้ว บางคนนะคะเป็นห้าปี บางคนเป็นสิบปี หรืออยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวก็มีนะ จะแต่งไม่แต่ง มีลูกไม่มีลูกไม่เป็นไรนะคะ แต่ว่าหมายถึงเราอยู่กับเขาเหมือนสาเหมือนสถานะแฟนอย่างเงี้ยนะคะ ตรงนี้ ความรักความสัมพันธ์แน่นอนล่ะค่ะ คุณเป็น The Empress นะคะทุกคน คุณใส่ใจ คุณดูแล คุณรักเขา คุณวางตัวดีมากๆ แต่ที่ได้กลับมาคือ The Devil เขาเจ้าชู้เนาะ คนนี้เจ้าชู้นะคะทุกคน เจ้าชู้ The Devil บางคนยังเป็นปัญหานะคะ เห็นไหม ความหึงหวงและไม่เข้าใจ ขัดแย้ง คุณเห็นไหมข้างล่างเนี่ย ภาพสองคนขัดแย้งเนี่ยนะ ช่วงที่ผ่านมาอาจจะเป็นเรื่องความไม่เข้าใจ ความขัดแย้งนะ หรือเขามีทางเลือกตัวเลือกเยอะนะ The Lover เจอ The Devil เนี้ย หมอมินขออ่านนะคะที่ผ่านมานิดนึงนะคะ Knight ถือเหรียญ ก่อนที่จะนิ่งเงียบเป็นเป็นเพราะอะไร แปด แปดถ้วยนะคะ The Empress ห้าเหรียญ Strength หกดาบ หกถ้วยนะคะ The Devil ขึ้นมาสองรอบแล้ว The World The World คนเกิดวันเสาร์นะคะ มาดูกันนะคะ ตรงนี้ The Hermit นี้ชาวกันลัคนากัน ความรักธาตุลมที่ผ่านมาเรามีแฟนเหมือนไม่มีเนาะ เรามีความรักเหมือนไม่มี The Devil เป็นสภาวะที่เจ้าชู้นะคะทุกคนนะคะ ความรักที่ผ่านมา ถ้าคุณเป็นแฟนเขาอยู่กับเขาเหมือนครอบครัว เขาก็ดึงใครเข้ามาในความสัมพันธ์ แต่ถ้าคุณบอกคุณเป็นคนคบคนคุย ที่ผ่านมาก็ดูดีๆนะคะ Devil โดยเฉพาะ The World ถ้าที่ผ่านมา หรือณตอนนี้คุณคุยกับใครอาจจะเป็นทางสายแอปนะคะ ต่างชาติอย่างเงี้ยดูดีๆนะคะ หนึ่ง เขาอาจจะเป็นสแกมเมอร์นะคะ แม่หมอแค่เตือนเฉยๆนะคะ แต่ไม่ได้แปลว่าทุกท่านนะ แต่เตือนดูดีๆนะคะ ตรงนี้ หรือ Devil ที่ผ่านมาเขาเข้าหาเราเพราะผลประโยชน์ ไม่ว่าจะทางด้านการเงินการทองนะคะ หรือ สิบแปด บวก ไม่ได้จริงใจกับเราให้เราเสียใจ ให้เราเสียความรู้สึกทั้งที่เราเป็นเดมเพจดีที่สุดทุกอย่างนะ ช่วงนี้หมอมินว่าบางคนมีปัญหาเรื่องความเจ้าชู้พอไปไม่ดีๆก็กลับมานะ หรือบางคนเป็นปัญหาความขัดแย้งคุณเห็นไหมตรงนี้ แล้วก็ Hermit คือเงียบนิ่งไป คุณอาจจะ move on นะเขาเป็นวงกลมมาหลายรอบแล้ว แต่ตอนนี้เงียบนิ่ง หมอเห็นแปดไม้เท้าขึ้นนะคะ จะมีการติดต่อสื่อสารมานะ มาดูฝั่งเขากันบ้าง เขาเป็นอย่างไรคะทุกคน ที่เงียบนิ่งไปเนี่ย ไปคุยกับใครไปได้ดีมีสุขไหม ถ้าสม ถ้าไปคุยกับใคร หรือเงียบนิ่งไปนะ เป็นเพราะอะไรนะคะบางคนคุยกับคนอายุน้อยด้วยหรือเปล่า สี่เหรียญ Queen of Swords The Tower คุณไปจับโป๊ะอะไรได้หรือเปล่าที่ผ่านมานะคะ เขาส่องคุณนะเนี่ยหายเงียบไปเลยนะคะ หายไปแต่แต่ส่อง ส่องดูคุณว่าคุณทำอะไรนะคะ ไหนถือเหรียญ อ่ะเด็กถือเหรียญ ขออภัยค่ะ หนึ่งเหรียญ สามไม้เท้า Hangman The Moon Justice ชาวตุลลัคนาตุล เด็กถือไม้เท้า ห้า ห้าไม้เท้า หนึ่งไม้เท้านะคะ อ่ะ ขอเก็บนะคะตรงนี้ The World บางคนคุยกับคนไกล มาดูนะคะ หนึ่ง ถ้าเขาไปดีลกับใครเขาไปดีลหนึ่งนะคะ อาจจะเป็นคนใกล้ตัว คนในสายงานเพื่อนของเพื่อนนะคะ ตรงนี้คนอายุที่แตกต่างกับเขา แต่ความรักนี้ไปดีลไม่ได้แปลว่า อาจจะมีรักที่มั่นคงนะ The Moon เนี่ยเป็นความรักที่ไม่ชัดเจน เขาอาจจะไปดีลกับใครแล้วไม่ได้ชัดเจน ตรงนี้นะคะ หมอมินว่าเขาจะเริ่มเห็นไหมมันติดขัดมันมีปัญหาแล้วนะคะ หรือไม่เขาก็มีปัญหาแล้วกับคนคุยใหม่นะคะทุกคน เริ่มมีปัญหา ความสัมพันธ์นี้เขาเริ่มเปรียบเทียบชั่งใจอะไรหลายอย่าง เริ่มคิดละ เริ่มทบทวน อีกฝั่งหนึ่งหรือคุณ หรือคนที่เขาไปดีลใหม่ เห็นไหมคะ เริ่มมีปมปัญหาแล้ว The Tower Hangman คือไปต่อไม่ได้ มันไม่มีความชัดเจนอะไรบางอย่าง เขาก็จะเริ่มคิดด้วยเหตุผลว่าคุณคือสิ่งที่น่าจะใช่ที่สุด แต่คุณอยากได้อะไรที่มันชัดเจนนะคะ ไม่ใช่วนไปกลับมา อยากไปก็ไป อยากมาก็มา หรือหายไปไปคุยกับใครแล้วไม่ได้ดีก็กลับมา แต่กรณีบางท่านเนี่ยมันเป็นประเด็นเรื่องขัดแย้งเลยค่ะ เห็นไหม เนี่ย ไม่ได้มีใครนะ มันเป็นเรื่องความขัดแย้งความไม่เข้าใจ นะที่นิ่งไปเนี่ยไปคิดทบทวนถามว่าคิดถึงคุณไหมนึกถึงนะ รอโอกาสรอจังหวะที่จะทักทายแม่หมอว่าเขาก็ยังส่องคุณอยู่ ตรงนี้ หรือปมบางอย่างก็คือคุณไม่เข้าใจหรือขัดแย้งกันไปห่างกันไป ลองไปดิวไปคุยกับคนใหม่แล้วมันไม่ค่อยโอเค สิ่งที่แม่หมอพูดแม่หมอไม่ได้ชี้ว่ามันดีนะคะทุกคน นะคะหมอไม่ได้บอกเลยไม่ได้พูดด้วยนะคะว่าเฮ้ยทำได้ด้วยเหรอหมอมีปัญหาขัดแย้งกันแทนที่จะมาเคลียร์กับเราก็ไปคุยกับใครไม่ได้ดีกลับมา หมอไม่ได้พูดว่าดีหรอกค่ะ เราต้องมาคุยกันถ้ายังรักกันก็คือการปรับกันจูนเข้าหากันไม่ใช่แอบไปคุยกับคนอื่นพอลองคุยลองคบมาดีๆก็กลับมา ตรงนี้นะคะหมอแค่อ่านตามไพ่ที่เล่าให้คุณฟังเฉยๆมีหน้าที่เล่าเรื่องนะตามไพ่ คุณต้องพิจารณาเอาแต่สิ่งที่หมอเห็นคุณไม่อยากได้แบบนี้แล้วแน่นอนนะคะ มาดูความคิดความอ่านที่เขามีต่อคุณบ้างนะ นะคะ คุณเสียใจนะเนี่ยเห็นไหมห้าถ้วย อ่า บางคนมีปมหมู่มากคนหมู่มากมาวุ่นวายเรื่องของพวกคุณ มาดูว่าเขาคิดยังไงกับคุณบ้างนะคะ แฮงแมน เขาคิดว่าหนึ่งนะมันปิดมันไปต่อไม่ได้อะไรบางอย่างหรือตัวเขาก็ยังคิดถึงคุณอยู่ไปไหนไม่ได้ใจลึกๆเขาก็อยากเดินหน้ากับคุณนะคะตรงนี้เขายังถือคุณไว้ในมือเลยคุณเห็นไหมคิงถ้วยเนี่ยยังคิดถึงคุณอยู่เลย นะ Temperance อันนี้ธนูลัคนาธนูเนาะ ถ้าหมออ่านแล้วหมอจะไปอ่านซ้ำแล้วกันนะ เขาคิดว่าคุณก็อยู่ได้นะมีหน้าที่การงานการเงินตอนนี้เขาก็โสดแล้ว นะคะ หรือคุณมีเงินมีอะไรดีหลายสิ่งหลายๆอย่างเขาก็อยากจะกลับมามานะคะทุกคน คือมาส่องคุณแล้วคุณก็อยู่ได้อะนะคะตรงนี้เขาก็คิดว่าคุณคุณไม่ต้องการเขาแล้วหรือเปล่าหรือคุณก็เงียบนิ่งเหมือนกัน เขาคิดถึงคุณนะคุณถ้าคุณเคยเป็นสิบเหรียญกับสิบถ้วยเนี่ยเห็นไหมเคยคบกับเขามานานหรือเคยอยู่เป็นเป็นแบบครอบครัวเนี่ยเขาก็จะคิดถึงหรือคุณเติมเต็มให้เขาแต่มันมีอะไรบางอย่างที่มัน เขาก็ไม่สบายใจหรอกค่ะที่ห่างออกมามันเป็นเรื่องอารมณ์ที่ไม่ค่อยเข้าใจกันหรือเปล่าเหวี่ยงวีนใส่กันไหมที่ผ่านมาได้ด้วย เขาอยากคุยกับคุณนะเห็นไหมไพ่แปดไม้เท้าแต่ action มันขึ้นแล้วนะ นะมีคนบางคนจะกลับมาคุยกับคุณนะคะถ้านิ่งเงียบไปเนี่ยไพ่งอเลย ถ้าไม่ถ้าคุณไม่ไม่ถ้าคุณไม่ไปง้อเขาถ้าคุณเคยง้อคุณเงียบเหมือนกันเขาจะเป็นฝ่ายมาง้อคุณมาพูดมาคุยกับคุณ มีคนอยากรื้อฟื้นเรื่องราวเดิมๆกับคุณนะ นะคะอยากคบกับคุณอยากรื้อฟื้นกลับมา อันนี้คนเกิดวันพุธนะเดมิเชียนอยากพูดอยากคุยอยากวนกลับมานะคะทุกคน ตรงนี้นะ ถ้าเขาอยากบอกเขาอยากบอกอะไรคุณนะคะ เขาบอกว่าเขาอยากมาเคลียร์คุณกับคุณนะ เนี่ย เขาก็คิดถึงคุณแหละ เขาก็ส่องดูคุณตลอดเลย เขาก็เหงามาก ถ้าไม่มีปัญหาเรื่องเงินทอง ก็คือเหงาด้วยนะคะ หรือบางคนทั้งเหงาทั้งเงินทองไม่มี คุณเคยจัดระเบียบอะไรให้เขา นะคะ สองไม้เท้า เขาก็ผูกพันกับคุณนะคะ ตรงนี้นะ อยากเดิน คือเห็นไหม สองถ้วย คือการที่นิ่งเงียบทำให้เขาอาจจะได้รู้ใจตัวเอง นะ ไม่ว่าจะนิ่งเงียบไปเพราะอะไร หรือเข้าไปลองดีลกับใครแล้วมันไม่ใช่กับเขา เขาก็อยากกลับมา หรือเป็นเพราะนิ่งเงียบเรื่องความ เรื่องความไม่เข้าใจคำพูด เขารู้แล้วนะทุกคนว่า คือประเด็นค่ะ ถ้าไม่เข้าใจกัน เขารู้แล้วว่า มันต้องปรับจูนเข้าหากัน เพราะว่าเขายังต้องการคุณอยู่ เพราะว่าคุณก็คือคนที่ใช่สำหรับเขา เพียงแต่มันมีปมเรื่องความขัดแย้ง แต่บางคนไปลองดิวไปลองคบกับคนอื่นนะคะ ไม่โอเค ก็อยากกลับมา แต่ถ้าประเด็นนี้คุณต้องตัดสินใจเองเนาะ มันอยู่ที่คุณ เขาบอกคุณก็นิ่งเหมือนกัน นะคะ มาดู action กันบ้าง ความสัมพันธ์จะเป็นเช่นไร บางท่านคุยกับคนใหม่แล้วนะคะ บางคนไปเจอไปคุยกับคนใหม่ๆแล้วด้วย เพราะว่าคุณอยากได้ความรักที่เปลี่ยนแปลง นะ ความรัก นะ ที่ดีนะคะ คนเดิมก็ได้นะ แต่ขอเปลี่ยนเป็นอย่างใหม่ได้ไหม หมายถึง นะคะ ถ้า ถ้าอะไรที่มันเคยไม่ดีก็คือเปลี่ยนให้มันดีขึ้นอย่างนั้นนะคะ แต่อย่าลืมนะคะ บางคน นิสัยบางอย่างมันเปลี่ยนยากนะ อันนี้เราธาตุลมก็ต้องรู้เอาไว้ แต่ถ้าเขารักเราจริงนะคะ มันไม่ยากหรอกค่ะทุกคน มันยากตรงที่เขารักเราจริงไหมนั่นแหละ อืม ความรักนี้มีคนที่รู้สึกว่า ความรักไม่เท่าเทียม ห้าถ้วย เอ่อ หมอมินว่าธาตุลมช่วงนี้นะคะ คุณจะรู้สึกว่า ถ้าไม่มีใครที่ใช่และดี ดูแลกันไป คบกับเราเพื่อพัฒนาความสัมพันธ์ ไม่ได้หวังผลประโยชน์ ไม่ได้หลอกลวงโกหกเรา ถ้าไม่เจอคนที่ใช่จริงๆ คุณบอกคุณอยู่กับตัวเองได้นะคะ มีเงิน มีงานดูแลตัวเอง ไม่ได้แปลว่าเราอยากโสดนะ เก้าเหรียญเนี่ย ความหมายที่หมอมินพูดนั่นแหละ รักตัวเองอยู่กับตัวเองได้ แต่ถ้า ถ้าคนที่ใช่และดีเข้ามา คุณก็พร้อมที่จะดูแลและพัฒนากับเขา แต่ถ้ามาแล้วหลอกลวงไม่ใช่ ไม่จริงใจ คุณพร้อมที่จะตัดไปนะคะ เพราะเราไม่อยากเจอในสภาวะเหมือนเดิม นะคะ ตรงนี้ด้วยนะ แต่สิ่งที่แม่หมอเห็นนะคะ มีคนเดิมๆ จะทักทายคุณกลับมานะ ให้สื่อสารออกมา เพราะว่าหมออ่านไปแล้วว่าเขามีคนที่อยากทักคุณ อยากกลับเข้ามาเคลียร์ใจเคลียร์ปัญหาบางอย่างนะคะ ตรงนี้ แต่คุณอยากได้ความชัดเจนและอยากได้ความเปลี่ยนแปลง ให้สรุปสุดท้ายและแนะนำนะ ให้จะแนะนำอย่างไรบ้างนะ สิบเหรียญนะคะเด็กถือเหรียญ Hierophant Wheel of Fortune นะคะ เจ็ดเหรียญนะคะตรงนี้ เออไม่มีใครไม่อยากได้คนดีหรอกค่ะทุกคนช่วงนี้ ธาตุลมอาจจะอยากชอบสวดมนต์ไหว้พระอยู่นิ่งๆกับตัวเองหาความสงบจิตใจให้กับตัวเองบางคนอาจจะอยาก อยากไปบวชซะด้วยซ้ำหรืออยากปฏิบัติธรรม คุณบอกว่าคุณรอได้นะขอคนที่ใช่ ขอคนที่เป็นคู่พรหมลิขิตคนดีๆเข้ามาเติมเต็มเรา นะหมอว่าคุณจะมีคนใหม่ๆเข้ามาบางคน นะคะตรงนี้นะคะรอโชคชะตาที่จะหมุนใครเข้ามาในความรักความสัมพันธ์ของเรา และแปดไม้เท้าคนที่นิ่งเงียบไปหมอมินว่าจะมีใครติดต่อคุณมาได้พูดได้คุยได้เคลียร์ว่าจะเอายังไงกับความสัมพันธ์นี้บางคนเป็นปัญหาความขัดแย้งไม่เข้าใจ หายไปเฉยเลยหนีปัญหาแต่จะได้กลับมาคุยนะคะ ขอบคุณมากมายสำหรับการติดตามและรับชม ดูดวงส่วนตัวกับหมอมิน ไอ ดี ไลน์ของหมออยู่ใต้คลิปนี้ค่าครูหมอก็ทิ้งไว้แล้วนะคะทุกคน ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ